ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการไม่ใช่รายการสิ เป็นคลิป Work and Travel the Series สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมก็จะค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะครับผมแล้วก็จะอาจจะสลับตัดสลับไทม์ไลน์นิดนึงนะครับผมเนื่องจากว่าในส่วนอุ๊ยแป๊บนึง <laughs> ในส่วนของคลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องเอกสารก่อนที่เราจะไปทำการสัมภาษณ์วีซ่ากันนะครับผมก็จะมีหลายๆเอกสารอยู่ในคลิปนี้นะผมว่าจะเป็นในตัวของอ่า ยู เอส Sponsor Document นะครับผม Job Offer Housing นะครับแล้วก็ในส่วนของ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ที่เราจะทำกันวันนี้นะครับผมก็ในส่วนของไอตัว ยู เอส Sponsor Document อะไรพวกนี้เนี่ยก็ก็อาจจะต้องนั่ง Time Machine ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามนะครับผมยี่สิบสามธันวาคมนะครับผมก็เมื่อวันที่ยี่สิบสองเนี่ยพี่เอเจนซี่ก็ได้ส่งลิงก์ไม่ใช่ส่งลิงก์ในส่งเมล <coughs> ส่งเมลมานะครับผมที่จะให้เราทำตัวเอกสาร ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ นะครับที่เราจะทำการเตรียมตัวขอนัดคิวขอนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะสัมภาษณ์วีซ่านะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำในส่วนของ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ กันนะครับผมก็ตามนั้นแต่ก่อนที่เราจะไปดูการทำ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ นะครับเราย้อนเวลากลับไปตอนเดือนพฤศจิกายนนะครับผมที่เราทำในส่วนของ ยู เอส Document กันก่อนนะครับผมก็ไปดูคลิปนั้นก่อนแล้วก็ค่อยตัดกลับมาคลิปนี้ บายกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผมก็หลังจากที่เราเนี่ยได้แบบว่าผ่านสัมภาษณ์กับ ยู เอส Sponsor แล้วก็นายจ้างแล้วใช่ไหมผ่านมาประมาณสองวันนะครับผมก็เอเจนซี่เนี่ยก็ได้อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะส่งเมลมานะครับผมบอกว่าอ่าให้เซ็นเอกสารในส่วนของ ยู เอส Sponsor Document นะครับผมก็มีมาบอกว่าแบบอีเมลเดี๋ยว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 ให้ดูนี่นี่เป็นหน้าอีเมลนะครับไม่รู้โฟกัสหรือเปล่านี่เป็นอีเมลที่ทางเอเจนซี่ส่งมานะครับผมก็มีหลายเขาเรียกว่าไงหลายหน้าเลยนะครับผมที่เราจะต้องทำการอ่านแล้วก็เซ็นออกมานะครับผมเพื่อที่จะส่งให้กับทาง ยู เอส Sponsor นะครับผมเฮ้ยส่งให้กับทาง เอเจนซี่และเอเจนซี่เนี่ยก็จะส่งให้กับ ยู เอส Sponsor อีกทีหนึ่งนะครับผมโดยวันนี้เนี่ยวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับผมโดยเอกสารเนี่ยเราต้องเซ็นก่อนวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับผมซึ่งตัวเอกสารเนี่ยเยอะมากเดี๋ยวผมให้ดูนี่คือตัวเอกสารทั้งหมดนี่และนั่นคือเอกสารทั้งหมดที่เราจะต้องทำการอ่านและเซ็นนะครับผมย้ำว่าต้องอ่านนะครับผมว่าเราคือเราต้องรู้นะว่าก่อนที่เราจะเซ็นอะไรลงไปเนี่ยเราต้องรู้ว่า เอกสารนั้นๆเนี่ยมันมันบอกอะไรบ้าง มันแบบว่ารายละเอียดมันคืออะไรบ้างนะครับผม เราจะได้รู้แล้วเราก็จะได้เข้าใจในสิ่งนั้น ไม่ใช่เราเซ็นไปมั่วๆ <laughs> เราไม่ไม่ใช่เราเซ็นไปมั่วๆสิไม่ได้เราเซ็นส่งเดทนะว่าแบบเออเราเซ็นแล้วนะอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ด้วยว่าข้อมูลต่างๆในเอกสารที่เขาให้มาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมก็เราไปอ่านกันแล้วก็ไปดูกันต่อว่าเออทำอะไรต่อไปนะครับผมก็อันนี้ก็เป็น ซี เอส บี document นะครับที่เราจะต้องเซ็นกันนะครับผมเพื่อที่จะเอาไปขอ job offer มั้ง ครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เราเนี่ยไปอ่านทบทวนอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็ก็จะมาทำการเซ็นกันนะครับว่าแต่ละหน้าเนี่ยต้องเซ็นอะไรบ้างนะครับก็ในเมลที่ทาง ACADEX ส่งมาเนี่ยเขาก็จะบอกนะครับว่าหน้าแรกต้องเซ็นยังไงหน้าสามหน้าสี่ต้องเซ็นยังไงตรงไหนเซ็นแบบไหนนะครับผมก็หน้าแรกเนี่ยก็จะเซ็นเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงหน้าสองต้องทำอะไรหน้าสามลายเซ็นตามพาสปอร์ตอีเมลเดือนเดือนปีเกิดชื่อผู้ปกครองให้ผู้ปกครองเซ็นหรือถ้าไม่สะดวกให้น้องเขียนชื่อผู้ปกครองแทนเลยนะคะวันเดือนปีเซ็นเอกสารหน้าที่สี่ชื่อนามสกุลลายเซ็นตามพาสปอร์ตโอเคก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ไปเซ็นกันครับผมก็จะเซ็นใน GoodNotes นะเซ็นใน iPad แล้วก็เดี๋ยวก็อัปโหลดทางอัปโหลดไปในทางไอตัวอีเมลของทาง ACADEX อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าทาง ACADEX บอกว่า ทำเสร็จแล้วก็อัปโหลดไปในเว็บนั้นได้เลยครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเซ็นกันแล้วก็ส่งเอกสารกันครับผม โอเคครับผมก็ <coughs> เซ็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็จะมาทำการอัปโหลดไฟล์กันนะครับผมผมก็ทำการเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะอ่าอัปโหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับผมแต่ว่าปกติแล้วผมจะแบบแคปเป็นรูปแล้วก็อัปโหลดไปนะแต่ว่าครั้งนี้ผมทำเป็นอ่าไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็อัปโหลดนะครับผมก็จะอัปโหลดเข้าไปในทางไอตัว document ของ ACADEX นะครับผมที่มันเป็นชื่อเรานะครับอันนี้เราเช็คได้ป่ะเนี่ย น่าจะโอเคแหละนะแล้วก็อัปโหลดโอเคก็ อัปโหลดเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมโดยขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรก็เดี๋ยวติดตามต่อต่อไปนะครับผมซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปยาวนะครับผมที่บอกมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับผมก็ใครอยากดู ขั้นตอนไหนก็กอเอาก็ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดทำเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ time stamp ไว้ได้แต่ผมก็จะทำไว้นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นการเซ็นการยินยอมเงื่อนไขต่างๆของทาง ยู เอส Sponsor นะครับผมก็ขั้นตอนต่อไปเป็นอะไรก็ติดตามชมครับผม แล้วก็เมื่อเราเนี่ยทำการอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็เมื่อเราเนี่ยทำการเซ็นพวกเอกสารเกี่ยวกับ document แล้วใช่ไหมเขาก็จะส่งในส่วนของ job offer มานะครับผมแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวจริงนะเป็นไฟล์ส่งมาให้เราเซ็นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเอองานที่เราทำงานอะไรอยู่เมืองอะไรแล้วก็รายละเอียดต่างๆเงินที่ได้รับเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะส่งรายละเอียดมาอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็ให้เราเซ็นนะครับแล้วก็ในส่วนของ Housing นะครับผมแล้วก็เป็นเอกสารเกี่ยวกับอ่าบ้านหรือว่าหอพักที่เราอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ได้หอพักที่ชื่อว่า River Lord South something นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับผมก็รูปนะครับ รูปที่เขาส่งมานะเขาเรียกว่าอะไรอะรูปที่ทางเอเจนซี่ให้มาใน housing อะค่อนข้างจะหลอนนิดนึง <laughs> แต่ว่าเราก็ไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรเปิด map ดูอะก็ก็มันก็โอเคแหละแต่ภายในผมไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับใครใครที่เคยไปพักที่นี่ก็มาคอมเมนต์ได้นะครับผมก็มันหลอนนะ <laughs> ในรูปที่พี่เขาส่งมามันก็มันก็มันก็หลอนนะแต่ว่าเออก็ประสบการณ์นะครับผมก็ถ้าเกิดไปก็เออเดี๋ยวทำคอนเทนต์ให้ดู review ให้ดูนะครับก็นั่นแหละก็หลอนนิดนึงนะครับผมก็อันนั้นก็เป็นในส่วนของเอกสาร housing นะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับเราก็จะทำในส่วนของตัว ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ นะครับซึ่งเอกสารเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ละเอียดมากๆนะครับเราต้องทำให้ถูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราทำผิดนะครับเราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรจ่ายตังค์เพิ่มซ้ำซ้อนนะครับผมก็อย่าผิดนะครับแล้วก็พยายามทำให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะเตรียมตัวเขียนในเอ่อ iPad ก่อนก็ได้อะไรแบบนี้นะครับไม่ก็อ่านรายละเอียดขั้นตอนการทำเยอะๆหลายๆรอบนะครับที่พี่เอเจนซี่ส่งมานะครับผมก็ก็ได้อ่านแล้วแหละประมาณ สามสี่ รอบได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำในส่วนของตัวเอกสาร ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ นะครับผมโอเค โอ้ย เกิดปัญหานิดหน่อยนะครับเกิดปัญหานิดหน่อยนะครับตอนนี้ ไม่สามารถ ส่งคำร้องได้หมายถึงว่าไม่สามารถสร้างโปรไฟล์ได้ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันแล้วทำไมหน้ามันชอบมืดจังเลยเออทำไมมันไม่สามารถนี่นี่เดี๋ยวให้ดู ขึ้นแบบนี้ทุกคน ไม่สามารถสร้างได้แต่ว่าผมก็ได้ทำการเขาเรียกว่าไงถามพี่เอเจนซี่ไปแล้วนะรอพี่เขาตอบแล้วก็ค่อยมาทำต่อ
Five hours later.
โอเคครับก็ตอนนี้เป็นช่วงดึกของ วันที่ยี่สิบสาม ชิง ก็ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะทำในส่วนของ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ได้นะครับก็เพราะว่าพี่เอเจนซี่ก็ได้บอกมาแล้วเนี่ยนะครับว่าเหมือนกับเว็บล่มนะครับผมก็ก็สามารถที่จะเหมือนกับเลื่อนวันทำไปได้นะครับผมแล้วก็เลื่อนการจ่ายตังค์ล่าช้าได้นะครับวันนี้ก็ ต้องเช็คเป็นรายวันรายชั่วโมงเลยนะครับว่า มันสามารถกลับมาใช้ได้ตอนไหนนะครับผมก็ ตอนนี้ก็ รออย่างเดียวนะครับว่า เว็บมันจะสามารถกลับมาใช้ได้ตอนไหนนะครับแล้วเราก็จะได้ทำนะครับผมก็มารอลุ้นนะครับว่าเราจะได้ทำวันไหนนะครับผมก็ตามนั้นแหละครับมีปัญหาช่วงนี้น่าจะช่วงนี้แหละนะครับใครใครใครที่ทำช่วงนี้กับผมก็น่าจะโดน ไม่ได้โดนดิน่าจะมีปัญหาในเรื่องของนี้เหมือนกันอ่า จะได้สอบวีซ่าตอนไหนเนี่ย <laughs> ก็โอเคครับมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เนาะก็ รอ เว็บกลับมาใช้งานได้แล้วก็แล้วก็จะไปทำกันต่อ Let's go โอเคครับผมก็วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับผมก็เว็บก็กลับมาใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำต่อกันเลยนะครับผมนี่ นี่ เว็บกลับมาใช้ได้แล้วสุดยอด very good หายไปสองวัน <laughs> โอเค เราไปทำกันต่อเลยครับผมว่าต่อไปจะทำอะไรบ้างแล้วก็ทำอย่างไรเป็นอย่างไรแล้วก็จ่ายตังค์หรือไม่ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะว่าอะไรต่อไป let's go ครับก็เมื่อกี้ก็ งงๆกับไอตัว หมายเลขยืนยันแบบฟอร์ม ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ นิดหน่อยนะครับ ก็ถามพี่เขาก็เออให้ทำอีกเว็บหนึ่ง <laughs> งงๆนิดหน่อยครับ ก็มันเป็นรายละเอียดมันค่อนข้างที่จะเยอะนะ แล้วก็พอได้ตัวไอแอปพลิเคชัน ไอ ดี ของ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ มั้งนะครับ ก็ให้ทำใส่ในแบบฟอร์มของเขานะครับ โอเค ก็มาบอกว่างงๆนิดหน่อยเมื่อกี้ <laughs> โอ้ย โอเค ไปดูกันต่อ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ก็กรอกทั้งหมดที่ในส่วนของ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ นะในเว็บไซต์ของทางสถานทูตอะเรียบร้อยแล้วเอาหน้ามืดอีกเลย ก็นั่นแหละก็ทำในเว็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะไปจ่ายในส่วนของค่าธรรมเนียมค่าธรรมเนียมเขาเรียกว่าอะไรค่าธรรมเนียมนักเรียนแลกเปลี่ยน ปะค่าธรรมเนียมไม่ใช่ <laughs> ค่าธรรมเนียมคำร้องขอวีซ่านะครับผมซึ่งวันที่ ยี่สิบห้า ธันวานะครับผมตอนนี้ก็ขึ้นไปอยู่ที่ หกพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับผมที่ผมจะต้องไปชำระนะครับผมซึ่งที่ผมดู review ต่างๆนานามาเนี่ยมันก็ประมาณ ห้าพันหกร้อย ห้าพัน กว่าๆอยู่แล้วนะครับผมก็ทำไมของเรามันพอจะจ่ายแล้วมันขึ้นไป หกพัน เลยวะจะ เจ็ดพัน แล้วนะเนี่ย <laughs> โอเคแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปจ่ายเงินนะครับ ซึ่งจะต้องไปจ่ายเงินที่ธนาคารเท่านั้นนะครับผมแล้วเราก็จะมากรอกในส่วนของแบบฟอร์มของพี่เอเจนซี่นะครับผมก็ตามนั้นครับไปจ่ายเงินที่ธนาคารครับผม ก็อันนี้เราก็จะ ออกไป ทำการ จ่ายค่าธรรมเนียมของวีซ่านะครับในราคา หกพันแปดร้อย กว่าบาท ก็ <coughs> ผมก็ไม่รู้นะว่ามันแพงขึ้นเพราะอะไรอะนะ เพราะว่าที่ดูมามันราคา ห้าพันหกร้อย ใช่ประมาณ ห้าพันหกร้อย นะครับ ก็ ก็เดี๋ยวเราก็จะไป จ่ายกันนะครับที่ธนาคารกรุงศรีนะครับผมก็ข้างบ้านมีอยู่นะครับ ก็จะไปที่ธนาคารกรุงศรีนะครับ แต่ว่าเราต้องไปกดตังก่อนเพราะว่าเขาให้จ่ายเป็นเงินสด ใช่เขาจ่ายเป็นเงินสดแล้วก็เดี๋ยว เราไปกดตังแล้วก็ไปจ่ายกันครับผมก็ตามนั้น โอเคครับ เราก็มาถึงที่ธนาคารแล้ว ยังหรอกยังอยู่บนรถนี่แหละ <laughs> ก็เราจะไปกดตังค์ที่ตรงนู้น แล้วก็ไปจ่ายที่ตรงนู้น มันอยู่คนละที่อ่ะ เพราะว่าตรงนี้มันมี ตรงนี้มีธนาคารแล้ว แล้วก็ตรงนู้นก็ เออ เอาเป็นว่ามันอยู่คนละที่ ตามนั้นแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปจ่ายตังค์กัน ไปกดตังค์ก่อน โอเค ไปกดตังค์ ใครบอกประเทศไทยอากาศหนาวช่วงนี้ ไม่น่าใส่เสื้อหนาวมาเลย ร้อน เดี๋ยวไปกดตังค์กัน กดเรียบร้อย เป็นจำนวนเงิน หกพันเก้าร้อย บาท เออ กดมา หกพันเก้าร้อย นะ เพราะว่า เพราะมันต้องจ่าย หกพันแปดร้อยสี่สิบห้า ใช่ไหม ก็เออ หกพันเก้าร้อย แล้วเขาถอนมากันนะครับ เพราะว่าก็มันกดเงินเศษห้าไม่ได้นี่หว่า เราเดินไปธนาคารกรุงศรี มันลงตรงไหนเนี่ย ไปเดี๋ยวเราเดินไปกัน โอเคครับ หลังจากที่เราไปจ่ายตังค์เรียบร้อยนะครับ ก็กลับมาถึงบ้าน แล้วก็ step ต่อไป เอ้ย ก่อนจะไป step ต่อไปเนี่ย ขอบอกอะไรนิดนึงนะครับ ก็ตอนที่เราทำตัวเอกสารในหน้าเว็บใช่ไหม แล้วก็ควรที่จะถ่ายรูปเก็บทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขหรือว่าอะไรก็ตามแต่ แล้วก็ในส่วนของไอ้หน้าที่มันบอกว่าบอกรายละเอียดว่าเราจ่ายเท่าไหร่ หมายเลขเราคืออะไรอะไรเงี้ย ก็ถ่ายเก็บไว้ด้วย หรือว่าจะปริ้นออกมาก็ได้นะ เพราะว่าตอนเราไปจ่ายตังค์เนี่ย พี่พนักงานทางธนาคารก็จะขอดูในส่วนของใบนี้ด้วยนะครับผม เพราะว่าเขาจะจะไปใส่ตัวเลขรายละเอียดอะไรของเขาอะเราเขาก็จะไปใส่ตรงนั้นนะครับ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเออถ่ายเก็บไว้แล้วก็ปริ้นไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าจะให้พี่เขาดูด้วยนะครับผม ส่วนผมก็ถ่ายรูปเอาไว้นะครับผมก็ให้พี่เขาดูนะไม่ได้ปริ้นไว้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นมาบอกฝากมาบอกเพื่อนๆนะครับ ที่จะไปจ่ายตังค์นะครับ ก็ทำในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะวุ่นวายเอานะครับ ก็นี่ได้ไปเป็นใบเสร็จมาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวนี้ก็จะทำใน step ต่อไปนะครับนั่นก็คือการไปอัพข้อมูลนะครับใน Google Form ของทางเอเจนซี่นะครับผมก็โอเค ไปทำกันนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็ส่งแบบฟอร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตามในคลิปที่ได้ดูกันไปเมื่อสักครู่ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็ทำในส่วนของเอกสาร job offer เอ่อ ยู เอส sponsor document แล้วก็ housing แล้วก็ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ อะไรพวกนี้ต่างๆนานานะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรวมทั้งหมดในการทำเอกสารนะครับ ที่ก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์วีซ่านะครับผมก็ก็นั่นแหละก่อนที่เราจะไปทำวีซ่ากันนะครับ ก็ผมก็ได้บอกพี่เขาไปว่าขอเร็วที่สุดนะครับ ก็ให้พี่เขาจองไปเลยนะครับผมแล้วก็ได้วันไหนก็เดี๋ยวเรามาตามดูกันครับ คือตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะ พี่เขาบอกว่า หนึ่งถึงเจ็ด วันเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าจะนัดวันไหนทำวันไหนวีซ่าวันไหนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ผมทำเอกสารนางๆนานา ก่อนที่เราจะไปเวียงต่อทุยลิ้นพันก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์วีซ่านะครับผมก็คลิปต่อไปก็จะเป็นการเตรียมตัวในการไปสัมภาษณ์วีซ่าแล้วนะครับผมแล้วก็เราจะมาเล่าประสบการณ์ หรือว่าคลิปเล่าประสบการณ์อาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็รอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในการสัมภาษณ์วีซ่าให้ผมด้วยนะครับก็โอเคครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้แหละครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม see you bye bye เดี๋ยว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 ก่อนที่เราจะไปนะครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับผมก็ได้วันสัมภาษณ์วีซ่าแล้วนะครับผมคือวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมก็มาบอกว่าได้สัมภาษณ์วีซ่าวันที่ ยี่สิบสอง ได้คิวแล้วนะครับผมก็ติดตามวันสัมภาษณ์ก็อาจจะคลิปนี้ก็อาจจะห่างจากคลิปนั้นหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวทำให้ดูนะครับผมมาบอกแค่นี้แหละได้วันสัมภาษณ์แล้ว